ถกสนั่น หลังสื่อใหญ่ช่องสามรายงานข่าวคิมเบอร์ลี่ กระเป๋าหาย ลั่นแรง ไร้สาระ จากกรณีของนางเอกสาวคิมเบอร์ลี่ แอนเทียมศิริ กระเป๋าแบรนด์เนมหรูหายไร้ร่องรอยจากคอนโดส่วนตัวไปถึง สี่ ใบ รวมมูลค่านับล้านบาท ซึ่งผู้จัดการส่วนตัวของคิมเบอร์ลี่ได้รีบไปแจ้งความที่สน.ทองหล่อเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก่อนหน้านี้รายการเรื่องเล่าเช้านี้ทางช่องสามได้นำเสนอข่าวพร้อมทั้งสัมภาษณ์ผู้เสียหายอย่างคิมเบอร์ลี่ด้วย หลังจากนั้นในทวิตเตอร์ได้มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นว่า น่าขยะแขยงอะดูดารา โดยใช้ privilege เพื่อเรื่องอะไรแบบนี้แล้วโมโห ดูแล้วมันใช้พื้นที่สื่อเพื่อเรื่องของตัวเอง ขอให้ทุกคนช่วยมัน แล้วมันเคยเห็นหัวคนอื่นตอนเขาลำบากไหม ไร้สาระมาก กะอีแค่กระเป๋าหายมาตามหาคนอื่นที่เขาลำบากกว่า กระเป๋ามีอีกเยอะแยะทำไมไม่ช่วยกันคะ ดาราเมืองนอกออกมารณรงค์เรื่องโควิด นี่ออกมาแชร์เรื่องกระเป๋าสุดจัดประเทศไทย ข่าวนี้มีประโยชน์กับประชาชนอย่างไรคะ ประชาชนในประเทศโดนอุ้มหายไปตั้งกี่คน สื่อหลักแบบช่องสามสีไม่เคยเห็นทำข่าว พอกระเป๋าดาราหายออกข่าวอย่างกับวาระแห่งชาติ ชีวิตประชาชนในประเทศนี้คงจะมีค่าน้อยกว่ากระเป๋าหลักล้านของคุณดารา จำเป็นต้องลงข่าวหรอ ไอ้พวกนี้ เงินก็มีให้มันไปแจ้งตำรวจสิ เอาเรื่องทุกข์ร้อนของชาวบ้านมาลงดีกว่าไหม ไร้สาระจริงๆ